ดวงชะตารายวัน วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ท่านจะได้รับการยอมรับนับถือจากคนรอบข้างในฐานะผู้รู้หรือที่ปรึกษา พลังของราศีมังกรที่เข้ามาส่งเสริมดาวพฤหัส ดาวประจำตัวท่าน ให้มุ่งเน้นไปที่ความสำเร็จที่จับต้องได้ และความมั่นคง เป็นวันที่ดีในการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การเรียนการสอน หรือการวางแผนที่ต้องการวิสัยทัศน์ระยะยาว การงาน โอกาสก้าวหน้าในสายงานมีสูง ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน การนำเสนอผลงานจะเต็มไปด้วยหลักการและเหตุผลที่หนักแน่น หากมีการสอบสัมภาษณ์ ท่านจะได้เปรียบในองค์กรที่ต้องการคนที่มีวุฒิภาวะสูง การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ จะเน้นไปที่โครงการที่มีประโยชน์ต่อส่วนรวม หรืองานด้านวิชาการ การเงิน การเงินมั่นคง รายรับมาจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์โดยตรง ไม่ใช่โชคลาภ เป็นวันที่ดีในการวางแผนภาษี หรือการลงทุนระยะยาวในกองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ การเจรจาด้านการเงินจะสำเร็จได้ด้วยความน่าเชื่อถือและเครดิตที่ดีของท่าน ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนที่คู่ควร อาจเป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงกว่า เป็นผู้ใหญ่ มีหน้าที่การงานมั่นคง หรืออาจเป็นครูบาอาจารย์ คนในสายงานเดียวกัน คนที่เข้ามาจะจริงจังและให้เกียรติท่านมาก คนมีคู่ ความสัมพันธ์มั่นคงและอบอุ่น ต่างฝ่าย ต่างเป็นที่ปรึกษาให้กันและกัน อาจไม่หวานแหวว แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพซึ่งกันและกัน มีโอกาสวางแผนเรื่องการศึกษาของบุตร หรือการซื้อทรัพย์สินร่วมกัน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่ต้องระวังโรคที่เกิดจากความเครียด หรือการนั่งทำงานนานๆ เช่นเดียวกับวันอาทิตย์ และต้องระวังเรื่องน้ำหนักตัวที่อาจเพิ่มขึ้นง่ายจากการกินเพลิน จิตใจสงบ มีสติ แต่บางครั้งอาจยึดติดกับหลักการมากเกินไป อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติมคือ อุปสรรคคือความยึดมั่นในความคิดของตนเอง หรือการมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป บางครั้งท่านอาจปฏิเสธไอเดียใหม่ๆ เพราะมองว่าไม่ถูกต้องตามหลักการเดิมๆ ต้องระวังการถูกมองว่าเป็นคน หัวโบราณ หรือจู้จี้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน เปิดใจรับฟังคนรุ่นใหม่ หรือวิธีการทำงานใหม่ๆบ้าง ประสบการณ์ของท่านมีค่า แต่เทคโนโลยีใหม่ๆก็สำคัญ การเงิน ความรอบคอบเป็นสิ่งที่ดี แต่ความกลัวความเสี่ยงมากเกินไป อาจทำให้พลาดโอกาสการลงทุนที่ดีได้ ความรัก ผ่อนคลายกฎเกณฑ์ในชีวิตคู่ลงบ้าง และแสดงความรักในรูปแบบที่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่การสั่งสอน